ทีนี้มาตามกันต่อในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทางผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกก็ได้ติดตามการปฏิบัติงานของกำลังพลกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าครับขณะที่แม่ทัพภาคที่สี่เองก็ได้มีการเปิดแผนพร้อมดูแลพื้นที่ทั้งช่วงเดือนรอมฎอนและเทศกาลสงกรานต์ พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้ลงพื้นที่จังหวัดยะลาตรวจเยี่ยมกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบ พื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาติดตามความคืบหน้าการปฏิบัติงานพร้อมรับฟังปัญหาข้อขัดข้องของหน่วยและให้กำลังใจแนะนำการปฏิบัติหน้าที่ดูแลพื้นที่การเฝ้าระวังฐานปฏิบัติการจุดตรวจด่านตรวจให้มีความรัดกุมไม่ประมาทโดยเฉพาะในช่วงเดือนรอมฎอนที่กำลังจะมาถึงผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกกล่าวครับว่าตนเองเนี่ยได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาการทหารบกให้มาตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจกำลังพลอีกทั้งมารับทราบปัญหาอุปสรรคพร้อมแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลพื้นที่ในห้วงที่เข้าสู่เดือนรอมฎอนเพื่อปรับการทำงานของหน่วยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยได้มีการเน้นย้ำผู้บังคับหน่วยระดมกองร้อยระดับกองร้อยนะครับต้องมีความตื่นตัวในการปฏิบัติหน้าที่อยู่เสมอการคุ้มครองลาดตระเวนเส้นทางจุดล่อแหลมต่างๆต้องมีความละเอียดรอบคอบไม่ประมาทสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนได้ปฏิบัติศาสนกิจอย่างสมบูรณ์ทั้งนี้ตนได้หารือกับแม่ทัพภาคที่สี่ทราบว่ามีโครงการส่งเสริมกิจกรรมในช่วงเดือนรอมฎอนไว้พร้อมแล้วที่ผ่านมาเหตุการณ์ในพื้นที่ลดลงอย่างมากก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ต้องช่วยกันดูแลพื้นที่ครับ
ด้านพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ได้กล่าวถึงมาตรการในการดูแลพื้นที่ช่วงเดือนรอมฎอนว่าขณะนี้ได้มีการเปิดแผนดูแลชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนครอบคลุมไปถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยได้มีการปรับแผนปรับกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอสเข้ามาเพิ่มเติมเน้นย้ำการประสานการทำงานร่วมกันของทุกทุกฝ่ายส่วนการดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนนั้นลำพังกำลังเจ้าหน้าที่อย่างเดียวอาจไม่เพียงพอต้องอาศัยภาคประชาชน มีส่วนช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องสิ่งผิดปกติหากพบเห็นบุคคลหรือยานพาหนะต้องสงสัยให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีและขอให้เชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายพร้อมดูแลประชาชนอย่างเต็มที่